เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดโปรโมทเพจนะ ให้กับทนายคลายทุกข์ด้วยนะครับไม่ใช่ดูกันอย่างเดียวนะครับช่วยกันส่งเสริมหน่อยตังค์ไม่ต้องโอนมานะกดหัวใจรัวๆนะครับให้ความรู้นะ ตัวลุงพลป้าแตน แล้วก็ยูทูบเบอร์ต่างๆได้ปิดช่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะซึ่งบางคนก็บอกว่าช่องโดนปิดแต่ส่วนตัวผมเชื่อด่าชาวบ้านเนี่ย
ยูทูบเบอร์ที่ว่า
ได้ข่าวนะครับในทางลับว่าอาจจะมีคนไปยื่นคำร้องขอถอนประกันที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ โดยเฉพาะการไปด่าทอวิพากษ์วิจารณ์พลตำรวจโทเรวัชผู้การแต้ม อาจารย์ปรเมศนะครับก็ดูแล้วอาจจะมีคนไปยื่นคำร้องขอถอนประกัน นะครับนะก็ฝากนะครับอาจจะโดนถอนประกันนะครับแนวโน้มสูงนะครับแนวโน้มสูงนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาลนะครับ ประเด็นที่2นะครับตะกี้ทางช่อง8มาสัมภาษณ์ไปลูกน้องของคุณพุทธอภิวรรณ ก็เขาก็ได้ข่าวลือมานะครับว่าจะมีคนไปยื่นคำร้องขอถอนประกันเป็นข่าวลือนะ เพราะฉะนั้นลุงพลก็ระวังนะ ปิดวาจาไว้นะครับ นะปิดวาจาปิดช่อง YouTube ไว้ตอนนี้ได้ข่าวมาเมื่อกี้นี้ผมคุยแหล่งข่าวใกล้ชิดลุงพลบอกว่า นะตัวลุงพลป้าแตน แล้วก็ยูทูบเบอร์ต่างๆได้ปิดช่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะซึ่งบางคนก็บอกว่าช่องโดนปิดแต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าเขาปิดเอง ตอนนี้ก็เหลือช่องที่เป็นทนายความนะครับ อยู่ 2-3 ช่องนะครับที่ยังวิพากษ์วิจารณ์อะไรคดีนี้อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นก็นะก็ฝากนะครับว่าการที่เราไปวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาล อันนี้ก็ระวังจะโดนถอนประกันนะครับวันนี้อยากจะพูดประเด็นนี้เรื่องการโดนถอนประกันเพราะว่าตอนนี้แหล่งข่าวนะครับจากช่อง8เนี่ย นะเมื่อกี้คุณพุทธะส่งลูกน้องมาเนี่ยเพิ่งคุยกันให้สัมภาษณ์ตอนนี้เรื่องถอนประกันเนี่ย นะถอนประกันนี่ชักมาแรงนะถอนประกันนะ ถอนประกันนี่มาแรง นะถอนประกันมาแรงมากเพราะฉะนั้น นะเป็นห่วงนะครับ นะเป็นห่วงนะครับเรื่องถอนประกันนะครับ นะตอนนี้ก็ระวังนะครับเรื่องการวิจารณ์ศาลเนี่ยศาลตัดสินว่ามีความผิด นะศาลตัดสินว่ามีความผิดแต่กลับทำไมนะ แต่กลับบอกว่าตัวเองไม่มีความผิด นะและเครือข่ายลุงพลเนี่ยครับยังวิพากษ์วิจารณ์นะครับเช่น การตัดสินเนี่ยพยานหลักฐานที่จะมัดลุงพลไม่มีเลยครับ มีแต่จับพิรุธลุงพลนี่ระวังนะครับวิจารณ์ศาลนะครับ นะเพราะแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยโอกาสโดนถอนประกันสูงคนที่ไปยื่นคำร้องขอถอนประกัน นะ อาจจะไม่ใช่ อัยการอาจจะไม่ใช่แม่น้องชมพู่ อาจจะเป็นพลตำรวจโทเรวัชหรืออาจจะเป็น พลตำรวจตรีวิชัยสังวภัยหรือเปล่า นะหรือจะเป็นหนุ่มกรรชัยหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบแต่ได้ข่าวมาเขารวบรวมหลักฐานกันอยู่ ถ้ายังไม่ปิดวาจานะครับก็มีทั้งเป็นนักกฎหมายและไม่ใช่นักกฎหมายนะครับก็ไปวิพากษ์วิจารณ์นะเป็นเครือข่ายนะเป็นเหมือนลูกน้องลุงพลอ่ะยังพูดไม่หยุดครับตอนนี้เหลืออยู่ 2-3 ช่องครับได้ข่าวว่าเขาจับตาอยู่นอกนั้นปิดไปหมดแล้วซึ่งจะปิดแบบชนิดที่ว่าโดนปิด นะหรือปิดแบบชนิดที่ว่า นะหนึ่งโดนปิดสองปิดเอง นะครับแล้วได้ข่าวในทางลับมานะจากพลตำรวจตรีวิชัย และจากรายการโหนกระแสเนี่ยก็ได้ข่าวว่าเขาจะมีการไปร้องสรรพากรตรวจสอบรายได้ นะตรวจสอบรายได้ของลุงพลป้าแตนมีรายได้เดือนละหลายแสนเนี่ยได้มีการเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายไหมรายได้ต่างๆที่ได้เกิดจากการรับบริจาค นะนางรำ นะ พญานาคแล้วก็เครือข่ายต่างๆเนี่ยยูทูบเบอร์ต่างๆพวกนี้ทำมาหากินอะไรกัน นะที่ชอบด่าทอคนอื่นเขาเนี่ยทำมาหากินอะไรมีรายได้มีอะไรต่างนี่แหล่งข่าวนะครับอันนี้ก็ผมได้รับแจ้งมาเพราะนั้นก็ ตอนนี้สถานการณ์ลำบากครับ นะครับก็เหลืออยู่ช่องสองช่องที่เป็นนักกฎหมายทนายความที่นะยังไม่ปิดยังพูดวิจารณ์ คำตัดสินของศาลอยู่นะครับยังกล้าเพราะว่ามีความรู้ทางกฎหมายแต่ก็มีความเสี่ยงต่อลุงพลนะครับซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่ง นะทุกคดีนะครับถ้าศาลตัดสินนะว่าท่านมีความผิด ท่านต้องเคารพในคำตัดสิน ท่านจะพูดถึงคำพิพากษาของศาลท่านต้องเริ่มต้นด้วยความเคารพ นะจุกรูนะฮะจุกรูท่านต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าด้วยความเคารพในคำพิพากษา นะครับเพราะฉะนั้นทนายความของลุงพลก็ต้องเตือน ลุงพลเตือนป้าแตนเตือนยูทูบเบอร์มิฉะนั้นลูกความของท่าน ตกอยู่ในความเสี่ยงแหล่งข่าวที่ผมได้รับมามีความเสี่ยงสูง
ไม่จำเป็นต้องมีตัวนะ
ถ้าไปเสี่ยงสูงนะครับสามารถฟ้องได้เลยครับติดต่อทนายนะครับนะไม่ยากคำถามแรก นะมีทะเบียนสมรสแต่ไม่มีเธอนะฮะ ดีไหม มีทะเบียนสมรสแต่ไม่มีเธอจุกรู ใครเป็นแบบนี้บ้างช่วยแสดงความคิดเห็นนะถือแต่ทะเบียนแต่ไม่มีเธอนะครับนี่แหละครับสมมติทะเบียนสมรสก็สำคัญนะแต่ถ้าจะให้ดีต้องมีเธอนะครับหนึ่งคำถามไปแล้วฮะเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดโปรโมทเพจนะ ให้กับทนายคลายทุกข์ด้วยนะครับไม่ใช่ดูเขาอย่างเดียวนะครับช่วยกันส่งเสริมหน่อยตังค์ไม่ต้องโอนมานะกดหัวใจรัวๆนะครับให้ความรู้นะเรื่องแรกจบไปแล้วครับมีแต่ทะเบียนสมรสแต่ไม่มีเธอจุกรูนะครับไปเรียบร้อยแล้วครับเชิญครับ นะครับเรื่องที่สองครับ
ถามต่อไปครับ มีคนเอาเอกสารเราไปทำบัตรอีออนโดยไม่ได้เราไม่ได้ขออนุญาตครับ
อ๋อพวกเสือก นะอยู่ดีๆก็เอาเลย เอาพวกอะไรบัตรประชาชนอ๋อเป็นห่วงเห็นว่าเราไม่มีบัตรก็เลยไปไงนะ ไปสมัครบัตรย้อนให้เขาเรียกอะไรจัดการงานนอกสั่งนะแต่จะเสือกเอาอะไรนะบัตรประชาชนเอกสารเราไปขอบัตรย้อน นะพฤติกรรมดังกล่าวนี่เขาเรียกว่าปลอมเอกสารใช้เอกสารปลอม นะครับเราก็ไปแจ้งความก็ได้ฟ้องก็ได้ ถ้าเรามีเงินก็ไปจ้างทนายฟ้อง ทนายจะได้มีรายได้นะอุดหนุนซึ่งกันและกันนะครับก็ไปจ้างทนายฟ้องนะที่ไหนก็ได้ทนายใกล้บ้าน แต่ต้องเอาทนายที่เขารับเงินแล้วทำงานไม่ใช่ทนายที่ไปออกรายการเมื่อวานเนี่ยเปิดปากกับภาคภูมิมารับตังค์ไปแล้วไม่ทำงาน นะครับไม่สนใจให้ลูกความไปตามเรื่องเองอะไรเมื่อวานนี้ก็อันนี้เขาเรียกว่าทนายสายโจรนะครับ นะเจาะเลือดมาเนี่ยจะมีสายเลือดโจรอยู่งั้นอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะจบไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เอกสารสำคัญก็ต้องเก็บไว้เป็นไง ระมัดระวังไว้นะอย่าไปให้ใครไปนะครับ
มาเข้าไป <coughs> ผัวเมียจดทะเบียนสมรสแต่ ยังไม่ได้หย่ากัน
อ๋อ
แต่เลิกกัน แต่เนี้ยผัวไม่มีเมียใหม่แต่ไม่เคยส่งเสียลูก
อ๋อ อืม
เมียสามารถฟ้องค่า
อ๋อ อ๋อก็นึกถึงรายการโหนกระแสเมื่อเช้านี้ นะจดทะเบียนสมรสมีผัวแล้วรักใครไม่ได้หรือนะครับวลีเด็ดนะครับมีผัวแล้วรักใครไม่ได้เหรอ แล้วมึงจะไปรักใครแล้วมึงมีผัวแล้วมึงก็ต้องรักผัวมึงสิวะเมื่อวานนี้รายการโหนกระแสเมื่อเช้านี่คุยกับหนุ่มกรรชัยเนี่ย บอกโอ้โหแขกรับเชิญเนี่ยของรายการคุณมีแต่ละลายเนี่ยนะโอ้โหแม่งสุดๆเลยอ่ะมีผัวแล้ว รักใครไม่ได้หรือแล้วมึงจะไปรักใครแล้วมึงจะมีผัวทำไมอันนี้ก็เหมือนใครผัวล่ะไม่ดูแลเนี่ย ไม่เลี้ยงดูนะครับอันนี้ก็เลี้ยงดูเฉพาะตอนแรก ตอนมีความรักใหม่ๆ พอหมดยุคฮันนีมูนอะไรเรียบร้อยแล้วก็ไม่ดูแลแล้วนะครับก็ต้องไปฟ้องศาล เรียกค่าขาดไร้อุปการะไอ้เรียกอะไรค่าอะไรค่าเลี้ยงดู เรียกให้ใครลูกหรือใครลูกนะก็มีหน้าที่บิดามารดามีหน้าที่เลี้ยงดูบุตรจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ นะครับก็คืออายุ20ปีบริบูรณ์ หรือว่าลูกจดทะเบียนสมรส ก็ไปฟ้องได้เลยครับเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูนะครับคือเป็นพ่อนะครับขนาดหมายังเลี้ยงดูลูกเลย ไอ้ควายนี่ไม่เคยเลี้ยงดูเลยเนี่ยที่เนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยต้องนะถือว่าแย่มากหมายังเลี้ยงดูอ่ะจริงไหมครับพี่น้องครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นในรายการเราต้องเอามันเป็นหลักนะสาระเป็นรอง อ่ะจบไปแล้ว
คำถามต่อไปเป็นหนี้นอกระบบแล้วมีมาที่ทำงานจะทำยังไงได้บ้าง
ก็บอกเศรษฐานี่ ถ้าเศรษฐาก็บอกไม่ได้หรอกใครมาขู่นี่ต้องบอกเขาเลยอ่ะ นะ บอกเศรษฐาเลยเศรษฐาบอกนี่นะระบบนี่มาข่มขู่กันได้ไหมไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเขาปราบ นะปราบด้วยน้ำลายหรือว่าปราบจริงก็ไม่รู้เพราะนั้นใครจะโดนขู่เนี่ยโทรไปหาเศรษฐาเลยนะไปที่นู่นเลยไอ้อะไรวะเขาเรียกอะไรทำเนียบรัฐบาล เมื่อวานนี้เห็นใส่สเวตเตอร์สีแดงเลยเดินคู่ลูกชายเลย อารมณ์ดีเลยหาประชาชนได้โดนขู่โดนกระทืบเศรษฐาฝากด้วย พี่เดฝากไว้นะครับท่านนายกครับ ท่านไปโม้ไปอะไรออกแถลงข่าวจะปราบหนี้นอกระบบใครข่มขู่ลูกหนี้ต้องจัดการเด็ดขาดกูเห็นแม่งไปขู่ถึงบนโรงพักเลย ก็ฝากท่านนายกด้วยนะครับไหนๆโม้แล้วก็ไหนๆโม้ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยไปไง ทำจริงด้วย เพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้บ้าน้ำลายนะเขาดูจากการกระทำไม่ใช่ดูจากคำพูด ดูจากการกระทำเพราะนั้นว่าหลังจากท่านโม้ตั้งแถลงข่าวแล้วเนี่ยนโยบายดีหมดแต่ว่าท่านทำหรือเปล่าอันนี้ก็ยังโดนอยู่นะ ฝากเลยนะเห็นคนไปลงทะเบียนหนี้นอกระบบเยอะแต่ปรากฏไม่เห็นมีผลงานเลยว่าใครสามารถเจรจาสำเร็จบ้าง100,000 รายนี้ได้สัก1 รายไม่เปล่าไม่รู้เลย นะไหนๆโม้แล้วช่วยเอาผลงานนะครับเอาคนไหนบ้างที่ทำงานสำเร็จแล้วเอามานั่งแถลงข่าวไหมเหมือนกับพวกเขารีวิวอะ รีวิวสินค้าซื้อมือถือไปโอ้ดีมากโทรแล้วติดเลยนะนะจ้างลุงพลกับป้าแตนมาได้ว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถคุยกันได้อย่างไร ฮัลโหล ลุงพลเหรอนักใครนะแตนเองจ้า หลานหายนะจ้า โหลพลเหรอแล้วก็พอโทรปุ๊บว่าอ้าวพลเอาโทรศัพท์ไปรับ จ้าแตนเหรอหลานหายไปแล้วอ๋อโอ้ เลยจ้า นะชิบหายมีอยู่เครื่องเดียวเนี่ย นะสายก็เลยจับโกหก นะจับโกหกลุงพลว่าแหมไม่น่าเลยเครื่องเดียวแล้วโทรหากันยังไง เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไอ้ปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ย สมมุติว่าเนี่ยเราโม้ไปแล้วเนี่ยคุณเศรษฐานะ เนี่ยช่วงปีใหม่แล้วกลับตัวกลับใจแล้วเศรษฐา อะไร